ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆผู้ที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลทุกๆท่านครับ ครับวันนี้โตถาวรพระบ้านก็แวะเวียนบรรจบมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ครับเราตามหาพระบ้านนะครับในราคาชาวบ้านนะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆ FC ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มารับชมนะครับพระปิดตาหายากนะครับ เป็นพระปิดตา1 ใน 5ของชุดเบญจภาคีเลยนะครับ เป็นพระปิดตารุ่น ลากซุงนะครับผม หรือจะเรียกว่ารุ่นแรกซุงก็ได้นะครับ เป็นพระปิดตาที่เจ้าพระคุณ หลวงพ่อแก้วนะครับ วัดเครือวัลย์นะครับ ท่านเป็นผู้สร้างไว้นะครับ เจ้าพระคุณหลวงพ่อแก้วนะครับ ท่านก็เคยจำพรรษาอยู่ที่วัดปากทะเลนะฮะ แล้วก็เคยสร้างพระปิดตานะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ เป็นพระปิดตา พิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับ ผม ก็ท่านก็สร้างไว้ เป็นงาน handmade นะครับ ปั้นทีละองค์นะครับ แต่สมัยนั้นก็ อายุอานามก็100 กว่าปีแล้วนะครับ ปั้นก็ยังไม่สวยเท่าที่ควรนะครับ ก็เมื่อท่าน ได้สร้างพระไว้ที่วัดปากทะเลเป็นที่เรียบร้อย ท่านก็เดินธุดงค์เรื่อยมานะครับ ก็ มาถึง จังหวัด ชลบุรีนะครับผม ซึ่งก็ บรรดาญาติโยมนะครับ ก็นิมนต์ท่านนะครับ ให้เข้าจำพรรษาที่วัดเครือวัลย์นะครับผม ก็ กำเนิดเรื่องราวในการสร้างพระปิดตาอันลือลั่นก็ กำเนิดเกิดขึ้นมาที่วัดเครือวัลย์นะครับ พระปิดตาของท่านนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะครับ ซึ่งพระปิดตาพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับ แล้วก็ หลังยันนะครับ ก็สร้างออกมาได้ สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ แต่องค์นี้นะครับเป็นพระปิดตา รุ่นลากซุงนะครับ หรือที่เรียกกันว่ารุ่นแรกซุงก็ได้นะครับ ซึ่งเจ้าพระคุณหลวงพ่อแก้วนะครับ ท่านได้ เกณฑ์คนนะครับ หรือชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ละแวกนะครับ ให้มาช่วยกันลากซุงนะฮะเพื่อ นำมาสร้างวัดนะครับ ก็ เมื่อลากซุงมาได้แล้วนะครับ แต่ละท่านนะครับ ท่านก็จะแจกพระให้คนละ1องค์นะครับ ซึ่งก็เป็นพระปิดตารุ่นนี้เลยนะครับ พระปิดตารุ่นนี้ก็เป็นพระที่ ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะครับ เป็นพระที่ สร้างเป็นพระผงคลุกรักนะครับ ซึ่ง นำพุทธคุณทั้ง5ผงพุทธคุณทั้ง5นะครับ เป็นสารตั้งต้นนะครับ แล้วก็นำมาคลุกกับมวลสารที่ท่านได้ตระเตรียมไว้นะครับ ดอกไม้ต่างๆนะครับ ว่านมงคลนามนะครับ แล้วก็ นี่เลยครับเป็นไม้ไก่กุ๊กนะครับ ซึ่ง เป็นเกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับมหาเสน่ห์นะครับ ไม้ไก่กุ๊กนะครับ เขาเล่าว่านะครับไก่ตัวผู้นะฮะ เขี่ยไม้นะครับ เขี่ยไม้เพื่อเป็นการหลอกล่อตัวเมียนะครับ ตัวเมียก็จะคิดว่าตัวผู้หาอาหารได้นะครับ เมื่อตัวเมียหลงกลนะครับ ก็เดินเข้ามาใกล้ๆนะครับ ตัวผู้ก็จะเข้าผสมพันธุ์ทันทีนะครับ แล้วก็จะทิ้งไม้ไว้นะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่หายากมากๆนะครับ ก็เป็นไม้ใช้ทาง มหาเสน่ห์นะครับ ส่วนใหญ่ เกจิอาจารย์ท่านๆดังๆนะครับ ก็ต้องใช้มวลสารไม้ไก่กุ๊กกันซะส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็ของอาถรรพ์ตามป่านะครับ ที่ท่านเดินธุดงค์มานะครับ ก็เก็บมาสร้างเป็นพระของท่านนะครับ ซึ่งมีเมตตา มหานิยมอันดับหนึ่งก็ว่าได้นะครับ สมัยนั้นนะครับ เขาเล่ากันว่า มีคนช่วยมากดผงนะฮะมาทำพระนะครับ แล้วก็ไปล้างหน้าในโอ่งนะครับ แล้วก็มี ญาติโยมผู้หญิงนะครับ เข้ามาล้างหน้าต่อนะครับ ก็จะหลงในเสน่ห์กับ คนคนนั้นนะครับ ก็หรือว่านำผงนำพระไปขูดนะครับ ให้ คนรักได้กินนะครับ เมื่อกินเข้าไปแล้วก็ เกิด ลุ่มหลงนะครับ ก็ เป็นมหาเสน่ห์นะครับ ผมก็อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องเล่านะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเล่ากันมานะครับ ครับพระองค์นี้นะครับวิธีการสร้างก็ นำมวลสารต่างๆนะครับ มาคลุกกับ รักนะครับ ก็จะเป็นจ้ำๆแดงๆอย่างนี้นะครับ ผม เมื่อคลุกกับรัก ได้แล้วนะครับ ก็ปั้นเป็นองค์นะครับ แล้วก็ใช้ของแข็งกรีดนะครับ กรีดเพื่อขึ้นรูปขึ้นมานะครับ นี่ครับตรงมือของท่านนะครับ กรีดขึ้นมานะครับ กรีดแล้วก็ตามซอกนะครับ ก็องค์นี้ดูผิวเผินก็ดูเหมือนพระสังกัจจายนะครับ ก็เป็นพุงโยโย่หน่อยนะครับ ก็สวยมากๆนะครับผม แล้วก็หายากสุดๆเลยนะครับ นี่ครับตรงท้องนะครับ ดูเหมือนพระที่อุดมสมบูรณ์และมีอันจะกินนะครับ อุดมไปด้วยโภคทรัพย์นะครับ แล้วก็เมตตานะครับ มหานิยมนะครับ นี่ครับทริคนะครับ เม็ดขาวๆนะครับผงพุทธคุณนะครับ ต้องมีนะครับ เม็ดจ้ำๆแดงๆ แล้วก็เม็ดขาวๆนะครับ คือเป็นอะไรที่ต้องมีนะครับ เพราะว่าเป็นก้อนผงพุทธคุณของท่านนะครับผม แล้วก็เศษไม้นะครับ ที่ต้องมีอยู่ในองค์พระนะครับ ส่วน เม็ดรักแดงๆก็อายุอานาม หลักร้อยกว่าปีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสมัยก่อน นำรักจีนเข้ามาก็จะเป็นรักแดงนะครับผม องค์นี้เป็นพระปิดตาที่ดูง่ายมากๆนะครับ แล้วก็สวยสดงดงามดูมีเสน่ห์ เป็นที่สุดนะครับ เรื่อง โภคทรัพย์และเมตตามหานิยมก็เป็นอะไรที่ไว้ใจได้นะครับ วันนี้โตถาวรพระบ้านก็ได้นำพระปิดตาหายากๆนะครับ แล้วก็ พุทธานุภาพสูงๆนะครับ ของเจ้าพระคุณหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ต้องขอบอกว่าสนใจเป็นพิเศษนะครับ ก็ลองติดต่อมาพูดคุยกับโตถาวรพระบ้านดูนะครับ โตถาวรก็ยินดีแบ่งปันนะครับ แต่ต้องสนใจจริงๆนะครับผม ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอพระปิดตา มหาเสน่ห์และโชคลาภนะครับ ของเจ้าพระคุณหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ จงดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ของเราพบเจอแต่ความสุขครับ สวัสดีครับ